สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ สมาชิกห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์ทุกท่านนะครับ วันนี้อยากจะมาพูดถึงตารางการเรียนในส่วนของคอร์สเรียนต่างๆนะครับ ก่อนอื่นอยากจะพูดถึงนะครับแปลนในปีนี้ที่จะทยอยลงคอร์สเรียนทั้งหมด นะครับ ให้เพื่อนๆน้องๆได้เรียนกัน มีอะไรบ้างนะครับ ก็อยากจะให้ดูก่อนนะ ในปีนี้นะครับจะทยอยลงให้หมดก็ในนี้นะครับ ถ้าใครที่เคยดูคอร์สเรียนต่างๆ ใน Shopee และ Lazada ก็จะเห็นอยู่ใช่ไหมครับนี่นะฮะจะทยอยลงให้หมดนะครับในส่วนของปีนี้ นะครับ ใครที่ชื่นชอบในส่วนของคอร์สเรียนนะครับ มีวิดีโอมีแบบฝึกหัดให้เรียนตามก็ไม่ควรพลาดนะครับ ในห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์สมาชิกห้องเรียน 35 บาทต่อเดือนนะครับผมเอาละทีนี้ไปดูในส่วนของคอร์สเรียนที่มีให้เรียนแล้วนะครับ มีให้เรียนแล้วตอนนี้ ไปดูที่อัลบั้มเลยนะครับ กดเข้าไปตรงอัลบั้มนะครับ ในนี้จะมี Revit นะครับ Revit ก็จะมี 2 คอร์สนะครับ ด้านบนเห็นไหม แล้วก็ AutoCAD ก็จะมีพื้นฐานแล้วก็ Advanced Advanced ก็จะมีบ้าน 2 ชั้น รวมถึง ในส่วนของคอร์สเรียน 3D นี่นะครับ คอร์สเรียน 3D ก็ จะมีการ render แบบด้วยนะ render แบบงาน 3D นะครับในนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มี SketchUp นะครับ SketchUp บ้าน 2 ชั้นนะฮะ SketchUp บ้าน 2 ชั้น ก็มีในส่วนของการ render แบบด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นใครที่ชื่นชอบไม่ควรพลาดนะครับผม